ฟัน
ขาดเลย
ข้างหลังพอผู้ใหญ่เด้อค่ะผู้นี้ที่พอผู้ใหญ่จับไว้จับมัดแล้วค่ะนี่ล่ะคือผู้ที่ได้ใส่มีดมาฟันพอผู้ใหญ่
ไม่ได้กินเราก็ครับ กูไม่ได้กินเราก็ครับ
ตลอดผมยอมรับ
แต่ก็พ่อแม่
ยอมรับว่า
แกเข้ามาแกว่าจั่งใด
แกมากแกก็บอกว่า รำคาญ สองดวงมันถือมา
เอาเป็นหยังก็สิยกขึ้นดูยกขึ้นดู
กลัวคนจะเรื่องไปบ้านอื่นไว้เราขาตาย ไปบ้านอื่นเขาก็ขาตายเพราะว่ามึงไปก่อเรื่องตลอดกูนั่งเบิ้งกูเห็นอยู่น้องไผ่งี้กันมึงก็ไปถ้าเป็นผมหลบว่าท่านนี่ข้อขาดเลย
เป็น นี่ ฟัน ข้างหลังพอผู้ใหญ่เด้อค่ะผู้นี้ที่พอผู้ใหญ่จับไว้
ครับ
พอผู้ใหญ่ขณะปฏิบัติหน้าที่
ครับบอกไม่
คือประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเกี่ยวกับข่าวสาร
สิ่งที่มันดี
ที่นี่แอบออกไปข้างหลังแล้วฟันข้างหลังพอผู้ใหญ่ตอนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บอยู่หลบท่าน จับมัดแล้วค่ะนี่ล่ะคือผู้ที่ได้ใส่มีดมาฟันพอผู้ใหญ่
กูไม่ได้กินเราก็ครับ
หมู่เก้าข้างหลังคณะประชาสัมพันธ์กำนันครับสอทอได้ติดตามลงมาแล้วก็จับมัดไว้กับพ่อผู้ใหญ่แม่
มึงให้มันตรวจฉี่พร้อมเลยตรวจเยี่ยพร้อมเลย
ก็ดีว่าเราผมไม่ดี
ของมึงเหี้ยละมึงอ่ะ
ผมตลอดผมยอมรับ
ไอ้ก็พ่อแม่
ยอมรับว่า
ตอนนั้นกำลังเฮ็ดหยังอยู่
บอกไม่
เว้าไหมประกาศอิหยังครับ
ประกาศเรื่องเกี่ยวกับ ทางเทศบาลโครงการ ซอยเหลือทางเด็กแรกเกิด6 ปีถึง8 ปี ยังได้บอกซ้ำมองในหมู่บ้านอยู่ครับเรียนให้ได้บอกซ้ำรักดีบอกแล้วมันเกิดเรียนก่อน
แกเข้ามาแกว่าจั่งใด
แกมากแกก็บอกว่า รำคาญว่าเรื่องหยังอย่าบอกดูเลยรำคาญให้เราเว้าแค่บางสั้นผมบอกว่าหนีมึงหนีซะกูจะเฮ็ดงานธุระทำการทำงานของกูของบางที่แต่ที่ว่าไม่กันเชิญผู้บ้านไปหยาด ยามต่อยหอพันโศกหมู่10หอบ้านนายก
อืมอืม
อันสั้นวันละ มัน
หลังจาก
ก็ขึ้นไปเลย
มารอบแรกก่อน
อันนี้รอบแรกผมไล่เรามันขึ้นไปแล้วรอบสองมามันก็เสียว่าใช่บ่นี่ถอดเสียด้วยมีดสองดวงถือกำมือมาผมก็ป้องกันตัวแล้วครับ
เออ
มันมีอย่างนี้แต่เก้าอี้
เฮาเห็นมันแล้วเฮา พ่อผู้ใหญ่ก็เลยหยุด
ลุกเลยครับ
โอ
ว่างไม่แล้วก็จับเก้าอี้ของนางนี่ฟาดก้อนเลย
้
เว้ยกระทุงไม่ให้มันเข้ามาใกล้ตัว
อืม
นั่นมันแค่เขามาใกล้ตัวได้
มันตอนที่ฟัดกับมันนี่มันบอกอิหยังบ่ มันบอกหยังบ่
มันก็ไม่ได้บอกยังหรอกครับมันก็ใส่เลย
อืม
ครับ แต่มันเมามาใส่ละอาการเมาซุ่มซุ่มเสลือเมาละ
เมายาบ่
บ่รู้หรอกครับการเจ้าหน้าที่ตรวจน้ำครับตรวจเยอะน้ำ
อืม
ครับ
มองหันเป็นศาลาประชาคมหมู่บ้านเตเป็น
ครับเป็นศาลากลางบ้าน
อืมที่มีเสียอะไรนะ
ครับ เชียงห้องแจกข้าว
หอกระจายข่าวบ่
ผมคิดว่าหลังผมคิดว่าไม่บิณฑบาตพระตีขอแล้วตีละข้างนี่แหละพระก็จะไม่ได้บิณฑบาตบ่ผมก็บอกประจำทุกเวียงของทางอำเภอได้รับเอกสารทางอำเภอได้รับเอกสารทางเทศบาล ที่เกี่ยวกับเรื่องชุมชนในหมู่บ้าน
ถือว่ารอดวุดวิดเนาะ
บางคนถามว่าจะแขนพายังบ่ได้แขนพายังแล้วครับก็ถือว่าดวงครับคันเป็นผมบ่ระวังบ่มีความไว้ผิดแน่
รอด
บ่เรียหรอกคันมีดโดนนึงคันแทงอย่างหลังปุ๊บอีโดนนึงฟันบ่เหลือผมครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางครับ